สวัสดีค่ะพบกับคุณครูหวานนะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยนะคะ อาณาจักรสุโขทัยนั้นเป็นอาณาจักรแรกของชาติไทยเรา มีวัฒนธรรมที่รุ่งเรืองและยิ่งใหญ่นะคะเป็นมรดกสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะคะในสมัยสุโขทัยนั้นมีพระมหากษัตริย์หลายพระองค์ สร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรืองให้แก่สมัยสุโขทัยนะคะ พระมหากษัตริย์พระองค์สำคัญในสมัยสุโขทัยที่เราจะศึกษาทั้งหมดสามพระองค์ด้วยกันก็คือพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะพ่อขุนรามคำแหงมหาราช และพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งนะคะหรือพญาลิไทยนะคะ พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ทรงมีพระนามเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์พระร่วงของอาณาจักรสุโขทัย พระองค์พร้อมพ่อขุนผาเมืองทรงช่วยกันขับไล่ชนชาติขอม ซึ่งเข้ามาลุกลาน พระองค์ทรงสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับสุโขทัย พ่อขุนรามคำแหงมหาราชของราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สาม เป็นพระราชโอรสนะคะหรือเป็นลูกของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ พระองค์ได้สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่อาณาจักรสุโขทัยเป็นอย่างมาก พระองค์ทรงประดิษฐ์อักษรไทย ซึ่งเป็นรากฐานของตัวหนังสือไทยที่ใช้กันอยู่จนถึงปัจจุบันนะคะ ทรงส่งเสริมการค้าอย่างเสรี ทรงส่งเสริมอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผานะคะที่เรียกว่าเครื่องสังคโลก นอกจากนี้ทรงส่งเสริมพระพุทธศาสนานะคะ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งอักษรไทยนะคะ ทรงใช้วิธีปกครองบ้านเมืองในลักษณะพ่อปกครองลูก โปรดให้แขวนกระดิ่งไว้ที่หน้าประตูเมืองนะคะเพื่อให้ราษฎรได้เข้ามาสั่นกระดิ่งเพื่อร้องทุกข์ต่อพระองค์นะคะ พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ทรงครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่หก เป็นพระนัดดาหรือเป็นหลานของพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะ ทรงพระราชนิพนธ์หนังสือไตรภูมิพระร่วงนะคะซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษการสั่งสอนคนให้ทำความดีละเว้นความชั่วนะคะ ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาพระองค์ได้สร้างพระพุทธรูปให้ประชาชนได้สักการะที่สำคัญได้แก่พระพุทธชินสีห์พระพุทธชินราช พระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ทั้งสามพระองค์นะคะนับว่าเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับคนรุ่นหลังนะคะนักเรียนควรยึดมาเป็นแบบอย่างในการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่สังคมและชาติไทยสืบต่อไปนะคะ สำหรับกิจกรรมในใบงานนะคะให้นักเรียนเตรียมใบงานที่สามสิบสามนะคะเรื่องบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัยและใบงานที่สามสิบสี่นะคะเรื่องบิดาแห่งอักษรไทย นะคะคำชี้แจง ให้นักเรียนอ่านรายละเอียดนะคะเกี่ยวกับผลงานของบุคคลสำคัญนะคะในกรอบสี่เหลี่ยมที่คุณครูกำหนดมาให้นะคะทั้งหมดสามกรอบนะคะหลังจากนั้นให้นักเรียนเติมคำตอบนะคะโดยเลือกข้อความในกรอบสี่เหลี่ยมด้านบนนั้นนะคะลงไปเติมให้สัมพันธ์กับข้อความที่อยู่ด้านล่างนะคะ ใบงานที่ 34 นะคะเรื่องบิดาแห่งอักษรไทยซึ่งเราจะทำกิจกรรมนี้ในสัปดาห์หน้านะคะคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับผลงานของบุคคลสำคัญในสมัยสุโขทัย นะคะ แล้วเติมคำตอบนะคะด้านล่างให้ถูกต้องนะคะพร้อมทั้งระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยนะคะนักเรียนสามารถสอบถามครูได้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ